พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าในปัจจุบันกำลังดำเนินการในสามเรื่องคือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและการปักหมุดชั่วคราวบ้านหนองย่าแก้วบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วรวมถึงการสร้างรั้วชายแดนจันทบุรีตราดซึ่งมีความคืบหน้าในทุกด้านนะครับส่วนการนัดหารือกับพลเอกเตียเซียฮารองนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฝั่งกัมพูชาเกี่ยวกับการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC ในเรื่องการอพยพคนกัมพูชาออกจากพื้นที่บ้านหนองจาน พลเอกณัฐพลชี้แจงนะครับบอกขณะนี้เองการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเสร็จเรียบร้อยแล้วที่บ้านหนองยาแก้วส่วนที่บ้านหนองจานเหลืออีกบางส่วนและหลังดำเนินการเสร็จแล้วจะมีการปักหมุดชั่วคราวซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จก่อนปีใหม่โดยเน้นย้ำกับหน่วยที่รับผิดชอบว่าให้ดำเนินการให้เสร็จในเวลาใกล้เคียงกันทั้งสองพื้นที่เพื่อจะได้คุยกันในครั้งเดียวนะครับเนื่องจากจะต้องมีการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า เจ บี ซี ก่อนโดยนำภาพการปักหมุดชั่วคราวไปให้พิจารณาก่อนเพื่อให้การรับรองหลังจากนั้นก็จะเป็นการประชุม GBC หารือว่าถึงการดำเนินการกับชาวกัมพูชาที่ล้ำอธิปไตยไทยจะดำเนินการอย่างไรซึ่งการประชุมทั้งสองเวทีน่าจะเกิดขึ้นหรือว่าเริ่มขึ้นในช่วงต้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนกรณีที่นายกรัฐมนตรีเตรียมลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์พรุ่งนี้ไม่มีสัญญาณอะไรเป็นพิเศษนะครับเป็นเพียงการตรวจสอบความพร้อมของมหาดไทยและฝ่ายปกครองทั้งนี้การดำเนินการจะต้องเร่งให้ทันก่อนยุบสภาแม้จะยุบสภารัฐบาลรักษาการก็ดำเนินการได้โดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ถึงแม้จะยุบสภาแล้วรัฐบาลรักษาการก็ทำได้นะครับสิ่งที่รักษารัฐบาลรักษาการเนี่ยทำได้มีอยู่เรื่องคือเรื่องความมั่นคงนะครับเพราะนั้นสามารถทำได้เพราะสื่อไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะคือขอให้เป็นไปด้วยความรอบคอบเป็นไปตามขั้นตอนปัจจุบันตรงเนี้ยยังเดินหน้าไปเรื่อยๆยังไม่มีการที่จะ ขัดแย้งอะไรกัน